มาแล้วต่อเลยครับจากเมื่อกี้มันอาจจะยาวไปไง
ทักเพื่อน
เราจะบอกกันเลยว่าการเริ่มต้นเป็นช่างตัดผม ควรมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
กันไม่ใช่เหรอ
นะฮะแล้วก็เท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่ ผมจะพูดก่อนสมัยก่อนที่ผมมี เราเริ่มจากแบตเตอรี่ไฟฟ้าแล้วนี่ไม่มีไร้สายเหมือนปัจจุบันนี้นะเครื่องหนึ่งก็มีราคาสูงนะที่เป็นช่างได้นะเราจะเริ่มเลยครับอันแรกเลยที่เราต้องมีเกี่ยวกับเรียนตัดผมและช่างตัดผมผมแนะนำนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ซื้อที่มันดีขึ้นมานิดนึงนะฮะแต่อย่างนี้ใช้ได้ยี่ห้อนี้ไม่แพงนะประมาณสัก ช่วงกดช่วงนั้นก็900 กว่าบาทนะฮะ ก็ใช้ได้แล้วประกอบผมก็ใช้เป็นช่างตัดทุกวันนี้แหละใช้ด้วย แล้วก็สองที่เราต้องมีนะ กรรไกรครับกรรไกรต้องมีนะก็มีกรรไกร อันนี้ตัดผมนะครับ อันนี้ก็ซอยผม ตรงนี้ต้องมีกรรไกรผมก็แนะนำอีกซื้อไอ้ที่ดีขึ้นมาหน่อยดีขึ้นมาสามารถใช้งานได้ยาวแล้วเพราะในเมื่อเราจะเป็นช่างอยู่แล้ว เรามีความเชื่อมั่นตั้งใจที่จะเป็นช่างแล้ว ซื้อให้มันดีไม่ต้องไปซื้อแบบ ที่100 กว่าบาทอ่ะมันใช้ได้ไม่นานมันไม่คมเท่าไหร่นะครับเราหาของที่มันมีคุณภาพดีขึ้นมาเลย สาม มีดโกนฮะอันนี้มีดโกนแบบธรรมดาคลาสสิกเลยที่เราต้องมีตัวที่65 บาท ผมว่าใช้ดีนะใช้ดีส่วนตัวชอบใช้ตัวเก่ามากกว่ามีดวินเทจ สี่หวี ก็จะมีหวีเล็กหวีใหญ่ แล้วก็หวีซอย หลักๆนี่คือหลักๆที่เราต้องมี และส่วนตัวเดี๋ยวจะให้ผมชอบหวีไหนอันนี้ก็ฟันรองเรียนใหม่ๆไม่ต้องใช้ครับ อยากให้ทุกคนเรียนหวีมากกว่า เรียนใช้หวีก่อนแล้วค่อยมาใช้ฟันรองประยุกต์ เสริมขึ้นไปครับ ต่อไปครับ แปรง ตัวนี้เนี่ย ประมาณ15 ปีแล้วตั้งแต่ผมเรียนใหม่ๆยังอยู่ทุกวันนี้เลยไม่ได้เอาขัดรองเท้านะไว้ขัดผมให้เสมอเวลาปัดผมตัดฝุ่นแต่สมัยนี้ก็ใช้เป็นตัวนี้แหละ
เอาชี้
แต่ผมแนะนำยังไงก็ควรมีอันนี้แบบนี้อยู่นะเพราะว่า มันทำให้ผมอะไรที่เราตัดอย่างถ้าเป็นตรงนักเรียนหรือตรงที่เป็นเฟดไฮเฟดสามารถขูดลงมาที่มาได้ทำให้มันเห็นได้ชัดขึ้นนะร่องชัดขึ้น ครับแล้วก็ น้ำ ก็สเปรย์น้ำฉีดไว้ แบ่งผม นั่นแหละนี่คือสิ่งที่เราต้องมีก่อนเลยอันดับแรกที่จะเป็นช่างตัดผมนะ เดี๋ยวต่อไปจะหาอุปกรณ์เสริมให้นั้นอันนี้ก่อนนะครับอีกตัวหนึ่งสำคัญ นี่เลยครับกริปแบ่งผม ไว้แบ่งครับไว้แบ่งแตกเพื่อให้เราเห็นช่อง ผมต่างโอเคนะครับนั้นยาวแล้วเดี๋ยวจะเบื่อกันนั้นขอแค่นี้ก่อนละกัน สวัสดีครับ